ร้านมากๆ ไปแล้วเจอสาวเมย์ชัวร์นั่นเองค่ะสำหรับกรณีที่สารวัตรโจ้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะไปบวชแล้วสึกออกมาแล้วเนี่ยสาวเมย์ก็บอกเลยว่ารู้รู้ค่ะว่าสึกมาสักพักแล้ว แต่ว่าก่อนที่ฝ่ายชายจะไปบวชเนี่ยนะคะไม่ทราบเลยคือเขาเนี่ยไปบวชได้สามวันแล้วส่ง
อืม
message มาบอกว่าอ่าเรียกได้ว่าอโหอโหสิกรรมแล้วก็แบ่งบุญให้กันสาวเมย์ก็เลยทราบนั่นเองค่ะ
ขออโหสิกรรม อืม ค่ะ
หลังจากสึกแล้วเนี่ยยังมีโอกาสได้พูดคุยกันอยู่ไหมเขาบอกเลยว่าพูดคุยกันอยู่บ้างค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของอนาคตเนี่ยปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะข้ามมาที่เพื่อนสาวคนสนิทดีกว่าค่ะสำหรับสาวอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ วันนี้นะคะเธอก็มาร่วมนะแสดงความยินดีในการเปิดร้านอาหารเกาหลีของเพื่อนสาวเธอนะคะ ต้องบอกว่าเธอยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมนะคะสวยหรูเรียบสไตล์อ้ำพัชราภาจริงๆนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะวันนี้เจอตัวสาวอ้ำค่ะแน่นอนค่ะ มันมีประเด็นตรงที่ว่ามันมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าสาวอ้ำของเราเนี่ยมี plan ที่จะหมั้นกับหนุ่มแอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้จริงหรือเปล่าคะแล้วนะคะ ตั้งแต่มีข่าวนี้ออกมามีโอกาสได้ถามกับหวานใจแล้วหรือยัง ผู้ใหญ่มีเร่งรัดมาบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วต้องรออีกนานไหมสำหรับข่าวดีนี้นะคะ ที่ยังไม่ตัดสินใจเป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยติดเล่นละครอยู่หรือเปล่านะคะ
อือฮึ
แล้วที่สำคัญหนุ่มแอมมีแบบว่าเย็บเย็บพูดเรื่องขอแต่งงานบ้างหรืออ่าบ้างไหมเดี๋ยวเราไปฟังสาวอ้ำเธอตอบค่ะ
ค่ะ
มีข่าวลือว่าแบบเอออาจจะมี มั่นเมื่ออะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่า
มีข่าวดีเดือนกันยา
ไม่มีเลยค่ะ
มันมีคนเขียนว่าแบบว่าจะมีข่าวดีเดือนกันยานี้แบบจริงไหมครับ
ไม่จริงค่ะ
แต่ว่าพี่อ้ำได้เห็นข่าวมาก่อนหน้านี้ไหมครับหรือว่า
อืม
ไม่ได้รู้
อืม
อืมแล้วแล้วแล้ว
มีข่าวบอกว่าพี่อ้ำแบบเตรียมแผนแบบวางแผน
ไม่มีค่ะ ไม่มีแน่นอนค่ะ
พี่แอมได้มีถามบ้างไหมครับพี่อ้ำ
ไม่เห็นถามอะไรเลย <laughs>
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 อืม
แล้วแล้วมีคุยกับพี่แอมบ้างไหมครับเรื่อง
ไม่คุยแล้วค่ะ
เออจะกลับไปคุยไหมครับพี่อ้ำเพราะว่ามีข่าวว่าเป็นเดือนกันยาแบบเออเป็นกำหนดการไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะว่าข่าวมันมีตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
อืม อืมไม่มีใครเร่งเลยบ้านอ้ำยิ่งไม่เร่งเข้าไปใหญ่
อืม
อืม
คือตอนนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้ว
ดีมากค่ะ
อืม
อืม
แต่จะมีเร็วๆนี้ไหมครับหรือว่าไม่เลย
ไม่เลย ไม่ใช่เลยค่ะ
อืม
อืม
นานค่ะนาน อย่างที่เคยบอกว่านานค่ะ
เป็นเพราะว่าตัวเองเอ่อต้องถ่ายละครอยู่ด้วยหรือเปล่าครับเลยแบบเลื่อนไปก่อน
ไม่ค่ะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ
อืมแต่เขาไม่มีขอไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีเลย มีเรื่องอื่นถามไหมเรื่องเนี้ยเบื่อมากเลยอะ
อืม อืมเห็นว่าพี่แอมป่วยครับแล้วเราก็เป็นอะไรอะครับเนี่ยเนาะ
ค่ะ อ๋อไม่ได้เป็นไรค่ะผ่าขาเฉยๆค่ะ เอาเหล็กออก
อืม
ตอนนี้อาการเป็นไงบ้างคะ
อืม
ดีค่ะ แต่ยังใส่รองเท้าคัชชูไม่ได้
อืม มีส่งยาไหมครับ
ผมไม่ทานแล้ว <laughs> ออกแล้วค่ะ
เออแต่ออกแล้วใช่ไหมครับออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงแล้ว
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
ละครล่ะคะพี่อ้ำจะได้เห็นกันเมื่อไหร่
ละครก็ถ่ายไปแล้วครึ่งครึ่งเรื่องค่ะ
อืม
ก็น่าจะอีกไม่นานเนาะ
น่าจะเป็นฟอร์มยักษ์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ก็มีหนังฝากติดตามหนังด้วยแล้วกันค่ะ
อ๋อ
ที่เล่นคู่กับเป้
เรื่อง
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
พี่อ้ำคะเห็นพี่อ้ำโพสต์เหมือนเป็นไอจีใหม่ของพี่เจนนี่อะไรอย่างงี้
ค่ะ
อืม
อืมมีแบบว่าอะไรยังไงถึงแบบ
ไม่เห็นมีอะไรนี่คะ
อืมอันนี้เขาขอให้เราโพสต์หรือว่าเราตั้งใจที่จะโพสต์เองเห็นแบบเพื่อนดาราโพสต์
ก็อย่างที่เขาบอกมาใน ไอจีอันอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอ๋อว่าทำไอจีขึ้นมาใหม่
ใช่ค่ะ ก็เลยให้เพื่อนๆช่วยกันลงให้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็อย่างที่เป็นข่าวว่านะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยนะคะกำลังจะมั่นกับแฟนหนุ่มในเดือนกันยายนปีนี้สาวอ้ำเธอบอกเลยค่ะว่าไม่มีเลยค่ะแล้วก็ไม่มีจริงๆถามว่าเห็นข่าวอ่าอันเนี้ยมาก่อนหน้านี้ไหมเขาก็บอกว่าไม่ได้ดูนะคะแล้วก็ไม่มีแผนแต่งแน่นอนค่ะแอมมีถามเรื่องนี้บ้างไหมเขาก็บอกว่าไม่เห็นถามอะไรเลยนะคะเราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะส่วนมากเนี่ยนะคะเราคุยกันเรื่องอื่นมากกว่าและเรื่องแบบนี้ก็มีข่าวมาตลอดเวลาที่เราคบกันผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรนะคะแล้วก็ที่สำคัญบ้านอ้ำยิ่งไม่เร่งเข้าไปใหญ่ค่ะคือถ้าไม่ชัวร์ก็อย่าเพิ่งแต่งอะไรประมาณแบบนี้เองค่ะต่อเอ่อความรักตอนนี้มีความสุขดีมากๆค่ะแล้วข่าวดีไม่ต้องกลัวนะคะไม่มีแน่นอนค่ะสำหรับปีนี้และรอนานเลยค่ะสาวอ้ำว่านานมากลากเสียงยาวเลยนะคะว่าอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะคะว่านานเลยนะคะและไม่ใช่ว่าที่นะคะยังไม่มีการลงเอยเป็นเพราะว่าเราติดถ่ายละครหรือเปล่าอ้ำบอกแบบนี้นะคะว่าไม่ค่ะยังไม่พูดเรื่องนี้เลยค่ะและที่สำคัญทางหนุ่มแอมเนี่ยมีมาเย็บยับเรื่องนี้บ้างไหมสาวอ้ำบอกว่าไม่มีเลยค่ะมีเรื่องอื่นถามไหมนี่
ค่ะ อือหือ อืม อ๋อ เออ
ย้อนถามกันทางทางทางสื่อมวลชนเลยนะ
ค่ะ
ว่ามีเรื่องอื่นถามไหมเรื่องนี้เนี่ยเบื่อมากแล้ว
เออ คือไม่อยากจะตอบแล้วไอ้เรื่องแต่งงานแต่งเงิน
ใช่เพราะว่าตัวเองตอบมาตลอดว่ายังไม่มีนะคะอ้าวไม่เป็นไรค่ะยังไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ครั้งหน้าเนี่ยเจอกันจะมีเรื่องอื่นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ
อือหือ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทางด้านพี่หนิงปณิตาของเราบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครเห็นแล้วเนี่ยจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่หนิงเนี่ยมีการใส่ไอ้ที่ล็อกคอ เพราะว่าสาเหตุเนี่ยนะคะเกิดจากการลื่นล้มเนี่ยต้องให้พี่หนิงตอบหน่อยว่าสาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดการลื่นล้มได้ยังไงรวมไปถึงอาการตอนนี้เนี่ยยังมีอาการปวดอยู่บ้างหรือเปล่าคะแล้วก็ได้ยินมาว่าเพื่อนๆเนี่ยบอกว่าตอนที่พี่หนิงลื่นล้มเนี่ยนะคะไม่ได้ห่วงอะไรเลยนอกจากจมูกคือล้มลงไปปุ๊บตั้งสติได้จมูกฉันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เออทุกคนเนี่ยก็ขำกันหมดนี่ต้องถามพี่หนิงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือหมอบอกว่าให้ใส่ไอ้ที่ล็อกคอเนี่ยใส่ตลอดเลยแต่ว่าอย่างที่รู้กันพี่หนิงเนี่ยต้องทำงานมันก็เลยมีการฝืนเอาที่ล็อกคอออกเนี่ยแบบนี้เนี่ยจะมีผลกระทบอะไรบ้างหรือเปล่าแล้วพี่จินเนี่ยนะคะมีการดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวเราไปฟังเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ห่วงอะไร อ่า อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
นอนด้วยคอเจ็บเป็นอะไรมา
โอเค คอเจ็บเหรอคะล้มค่ะ
ฮะ
วิ่งเข้าห้องน้ำ
ครับ
ก็ลื่นหน้าห้องน้ำก็ล้มลงไปแล้วด้วยแบบพอพอเรารู้ว่าขมำมันด้วยสัญชาตญาณเรากลัวจมูกก่อนอันดับแรก ก็เลยเงยคางเอาไว้ มันก็เลยเสยเข้าคางแล้วก็แบบ หมอเขาก็บอกว่าเอ็นข้างหลังอะค่ะเอ่อฉีกแล้วก็อักเสบก็ให้ล็อกเอาไว้ประมาณสองสามอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาทำงานเราก็เอาออกแล้วก็พยายามแบบไม่ไม่หันไม่ใช้ไม่ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้เยอะค่ะ
ปวดมากไหมครับตอนนี้
ค่อนข้างค่ะเพิ่งได้สามสามสี่วันอือฮะ
ลมนี่คือเป็นลมหรือว่าลื่นหรืออะไรฮะ
ลื่นค่ะ ปวดท้องมากอยากวิ่งเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอล้มลงไปก็ยังไม่ออกเลยอีกสองวัน <laughs> ค่ะอ่าฮะ
คือไปหาหมอตอน
ก็คือไปไม่ใช่ค่ะ พอล้มเสร็จก็ก็ก็ไปหาหมอก่อน แล้วก็ค่อยไปทำงานต่อค่ะ
ตอนนี้คุณหมอบอกว่ายังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเขาอยากให้พักแหละแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างมันมันมันก็จริงๆมันก็มันก็ไหวอ่ะก็คือโอเคเสร็จงานแล้วก็ล็อกเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม เออ มันกระทบกับงานเราไหมครับพี่หนิง
อืมมันอาจจะรู้สึกหงุดหงิดตัวเล็กน้อยไม่ค่อยสบายตัวแล้วก็นิรินก็จะร้องให้อุ้มเขาก็ไม่เข้าใจว่ายังไงมันก็อาจจะแบบทรมานตรงนั้นแต่ว่าโดยอะไรหลายๆอย่างโอเคค่ะ
อืม อืม อืม
ต้องต้องใส่อีกนานไหมครับ
คุณหมอแบบ
ประมาณสามอาทิตย์ค่ะ
สามอาทิตย์เห็นบอกเพื่อนๆหัวเราะขำตอนที่บอกว่าเราไม่ได้ห่วงคอ
ค่ะ
ห่วงจมูกก่อนอันดับแรกเลยตอนที่ลงไป
เออทุกคนขำหมดแล้วตอนแรกทุกคนไม่มีใครเชื่อว่าเจ็บจริงๆทุกคนเข้าใจว่าเป็นการ
ไม่ลงไหนบ้าง
acting ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆก็เจ็บจริงๆแล้วทุกคนก็ขำว่าแบบพอพอตอนที่มันน็อกลงไปเนี่ยมันมันยังขยับตัวอะไรไม่ได้มันเหมือนคนโดนต่อยคางอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบเริ่มมีสติก็ถามผู้จัดการบอกว่าจมูกฉันยังอยู่ดีหรือเปล่า
อ่าฮะ
คือห่วงจมูกไว้ก่อนใช่ไหมครับ
เออค่ะ ห่วงจมูกค่ะ
อันนี้ลมที่บ้านเราเลยใช่ไหมครับ
ล้มที่ที่ทำงานค่ะอ่าฮะ
อ๋อพี่หนิงครับแบบว่าหมอพี่หนิงฝืนหมออย่างเงี้ยมันกลัวจะแบบเกิดผลข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็จริงๆก็คือก็ไม่ได้เรียกว่าฝืนนะคือหมอเขาก็แบบเวลาคนเจ็บอะตามหมอเขาก็จะอยากให้เราพักแต่เราก็รู้ว่าโอเคเราไหวแต่ว่าไอ้เรื่องฝืนเนี่ยในเรื่องของการใส่ไอ้ที่ดามคอไว้เนี่ยเราก็ไม่ฝืนพอเสร็จงานปุ๊บเราก็ใส่ทันทีอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆจะถอดออกไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าอย่างที่หมอบอกอะว่าไม่อยากให้ขยับไปขยับมามันจะยิ่งเดี๋ยวมีปัญหาระยะยาวค่ะ
อืม ได้ cancel งาน
พี่จินว่า
จิน
พี่จินว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็หัวเราะ แล้วเขาก็หัวเราะเสร็จแล้วเขาก็เลี้ยงดูแลดูลูกแทนอีกวันหนึ่งก็ไปอุ้มไม่รู้อะไรผิดท่าก็คอเคล็ดไปเหมือน
อืม อ๋อ เป็น
เออเป็นเหมือนกันอีก
กันค่ะเป็นเหมือนกันค่ะแต่ของเขาไม่หนักค่ะ
cancel งานไปเยอะไหมครับพี่หนิงเป็นแบบ
เออ
ไม่มีค่ะไม่ได้ cancel งานเลยค่ะเพราะว่า
ไม่มีเลย อืม
เสร็จจากโรงพยาบาลก็ไปอัดรายการให้พี่แม่แล้ววันรุ่งขึ้นก็อัดสมาคมเมษาเลยแล้วก็เนี่ยวันนี้ก็มาทำงานค่ะ
อืม เรา
ก้มเลยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่พี่หนิงบอกว่าไอ้ที่ใส่ล็อกคอเนี่ยพอดีเนี่ยไปลื่นล้มตอนที่กำลังเดินไปเข้าห้องน้ำนั่นเองค่ะด้วยความที่เราลื่นล้มเนี่ยตามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสัญชาตญาณเพราะว่าอย่างที่พี่หนิงบอกว่ากลัวจมูกก่อนเลยเพราะว่าด้วยจมูกที่โด่งเนี่ยพอล้มลงไปปุ๊บมันจะโดนจมูกไหมจะเป็นอะไรไหมขึ้นมาก็เลยแบบอ๋อยังอยู่คงที่ไม่เป็นไรก็เลยกลายเป็นว่าคอเนี่ยเคล็ดไปนั่นเองค่ะเออเขาก็บอกว่าจริงๆเราทุกคนเนี่ยขำหมดเลยนะพอตื่นเออพอตั้งสติได้ลุกขึ้นมาจมูกฉันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนบอกว่า
อ่าฮะ ค่ะ อืม ค่ะ มันกระแทก อ่าใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติก็เลยไม่ค่อยเป็นอะไรมากนั่นเองค่ะ แต่ว่าสาเหตุที่แบบอ่าไอกรณีที่แบบต้องใส่ไอที่ล็อกคอตลอด แล้วพี่หนิงเนี่ยต้องทำงานต้องถอดออกตลอดเนี่ยมีผลกระทบอะไรไหมมันเรียกได้ว่าเป็นการฝืนตัวเองหรือเปล่าพี่หนิงบอกว่าไม่ได้ฝืนค่ะ
ค่ะ
คือหมอก็ต้องเข้าใจว่าคือพี่หนิงเนี่ยทำงานแล้วก็รับงานไว้แล้วแล้วก็วางคิวไว้แล้วคือแบบก็ต้องทำตามหน้าที่เพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ส่วนพี่จินไม่ต้องห่วงค่ะดูแลอยู่แล้วเพราะเขาดูแลดีมาตลอดนะคะพี่จินของเราแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ